นี่คือบรรยากาศประจำวันของหัวลำโพงที่นี่นะครับมีรถไฟเข้ามีรถไฟออก มีคนมารอรับมีคนมารอส่งมีการเริ่มต้นการเดินทางมีการสิ้นสุดการเดินทาง เราได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเราสองคนไปแล้วนะครับคนหนึ่งเป็นคุณหมออีกคนหนึ่งเป็นวิศวกร เรามีนัดกับอีกหนึ่งคนเป็นคนรุ่นใหม่ครับทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แต่มีหัวใจที่รักรถไฟเป็นคนที่ดูแลเว็บไซต์รถไฟริซึม และแฟนเพจใน Facebook รถไฟริซึมอ่าคนนี้เป็นคนรุ่นใหม่นะครับคุณเอกรินเตชะถนอมพงศ์นัดหมายอยู่ที่นี่หน้าที่ขายตั๋วเข้าใจว่ารออยู่อ่าคุณเอกรินสวัสดีครับ เป็นยังไงครับบรรยากาศอย่างนี้คุ้นเคยไหมเราดูแลเว็บไซต์
คือก็อย่างน้อยก็จะมีคือพวกลูกเพจนะครับเขาจะถ่ายรูปที่นี่มาฝากเยอะ มาอยู่ที่ไม่ได้มาก็ดูจากรูปถ่ายก็ได้ครับ
ฮะ แล้วตั๋วก็เปลี่ยนไปไหมตั๋วสมัยก่อนเป็นตั๋วแบบ
ตัว เป็นตัวแข็งเมื่อก่อนจะเป็นตัวแข็งเล็กๆนี่ผมไม่ได้นำมาจะเป็นตัวแข็งเล็กตอนนี้คือเป็นตั๋วคอมพิวเตอร์ปริ้นละ
เออ ฮะ
เดี๋ยวเขาจะเป็นตั๋วแบบกระดาษความร้อนก็ได้นี่ผม
เออ เออฮะ
คิดอยู่เขาอาจจะพัฒนาไป
คุณเอกรินเนี่ย เส้นทางรถไฟที่เราเห็นเห็นอยู่ตามช่องขายตั๋วเนี่ยมีเส้นทางไหนไปมาแล้วบ้างฮะหรือถามง่ายกว่านั้นมีเส้นทางไหนยังไม่ได้ไปดีกว่า
โอ้ไม่ไปเหรอ ถามไม่ไปน่าจะถูกมีทางทางใต้ครับพอดีตกลงที่บ้านไว้
ฮะ
ทางโกลกอะครับว่าเขาขอขออย่าไปเลยเพราะว่าด้วยเหตุอันตรายอะไรอย่างนี้แต่ก็
อ่า
เส้นหนึ่งก็ไปมาหมดแล้วฮะ
เออไปมาตั้งแต่สมัยเรียนส่วนใหญ่
ส่วนส่วนสมัยเรียนครับก็ทำงานก็ด้วยเวลาที่รัดตัวก็จะไม่ได้ไป
อืม ฮะ แล้วงานอดิเรกที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือดูแลเว็บไซต์รถไฟริซึม
ใช่ครับ
เป็นยังไงฮะ
คืออันนี้มันเหมือนกับเป็นกลุ่มคนที่ชอบเที่ยวรถไฟชอบในเสน่ห์ของรถไฟ
อืม
ก็จะมารวมตัวกันแรกๆก็คืออยู่กันใน
ฮะ
Facebook ก่อนครับก็เริ่มมีมาเรื่อยๆจนก็เริ่มมาถามจะมีเพื่อนกับผมอย่างเงี้ยคอยตอบปัญหาว่ารถไฟงี้ยังไงขบวนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างงี้
เอ่อ
จนหลังๆมาเอ๊ะเรามาคุยกันกับพวกพี่ๆว่าโอเคทำไมเราไม่ตั้งเป็นกลุ่มล่ะคุยกันแต่เรื่องนี้เลย ก็จะเป็นจนเป็นกลุ่มรถไฟลิซึมขึ้นมา
ฮะ
จริงๆก็คือหลักๆ
ก็กลายเป็นชุมชนไปแล้วนะทั้งนั้นนะ
กลายเป็นชุมชนตอนนี้ก็จากสมาชิกหลักสิบคนเมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อนตอนนี้ก็ สี่พัน สี่พัน คนแล้วก็จะมีพวกของพนักงานรถไฟด้วยอะไรด้วยที่เขาเข้ามาดูว่าเออคนรถไฟคิดยังไงบางเรื่องบางประเด็นเขาก็เหมือนกับหยอดคำถามมาถามว่าโอเคเรื่องนี้คนรถไฟคิดยังไง
อืม ครับ ฮะ อันนี้อยู่ในแฟนเพจใช่ไหมฮะ
มีทั้งแฟนเพจแล้วก็เป็นเป็นกลุ่มของ Facebook อะครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจถ้าอย่างนั้นคนที่เข้ามาแสดงความเห็นหรือเข้ามาสอบถามผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือผ่านทางเว็บไซต์ซึ่งเป็นสื่อสมัยใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
มันคือคนคนในยุคนี้คนในรุ่นใหม่เนี่ยส่วนใหญ่มันสะท้อนว่าเขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงกับรถไฟภาพลักษณ์เป็นยังไง
คือคนที่เข้ามาแรกๆอะครับก็จะเหมือนกับกระแสสังคมด้านนอกเขาจะมองภาพรถไฟที่แบบโอ้ล้าสมัยช้าตกรางบ่อย
อืม
ไม่พัฒนา
สะท้อนผ่านอะไรคำถามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สะท้อนผ่านการแสดงเวลาเกิดเหตุเนี่ยจะมาละโอ้ตุบตับตุบตับมาเลย
อ่า ฮะ
เนี่ยช้าตกรางบ่อยไม่พัฒนาไม่ได้เรื่อง
เออ
โกงกินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาอย่างนี้แต่เหมือนกับ รถไฟซึ่งเราเนี่ยเราเหมือนกับเราจะพยายามปรับลุคปรับทัศนคติของคนก่อนว่า
เออ
รถไฟอ่ะเราอยากให้เขาไปเห็นในอะไรที่มันดีๆบ้างซึ่งจุดดีๆเนี่ยบางครั้งมีครับสื่อไม่ค่อยได้นำเสนอสื่อจะไปนำเสนอแต่จุดที่ข่าวมันขายได้
ฮะ มี อืมไม่เป็นปัญหา
มันเป็นปัญหามันคืออะไรที่ต้องแก้ไขใช่ครับแต่เราพยายามจะสรรหาในสิ่งที่ดีๆ
ก็ต้องไปพูดถึงปัญหา อืม
เพื่อจะพยายามสื่อถึงจะเปิดแฟนเพจออกมาว่าโอเครถไฟมันก็มีจุดดีนะ
ซึ่งจุดดีอย่างนั้นมีอยู่จริง
มีตรงนี้ มีจริงครับ
ไม่ได้สร้างภาพไม่ได้อะไรขึ้นมา
ไม่ได้สร้างภาพครับคือเขาพัฒนามาตลอด
อืม ส่วนใหญ่คำถามหรือว่าข้อสงสัยหรือว่าข้อกล่าวหาสำเร็จรูปที่พบในในแฟนเพจหรือในเว็บไซต์
ผมเชื่อว่าพี่ก็ต้องคิดเหมือนผม
อ่า
รถไฟทำไมช้าคำถามแรกที่ผมเจอกับทุกคน
ฮะ
ทำไมรถไฟช้าผมก็อธิบายเขาเลย บอกว่าอะไรมีที่ไหนรถไฟประเทศไหนบ้างที่ให้รถไฟรอรถยนต์
ให้รถไฟรอรถยนต์
ครับ
อ๋อบ้านเราให้รถไฟรอรถยนต์เหรอ
มีประเทศ ใช่ครับ
อ้าวเหรอ
รถยนต์ติดครับตำรวจเขาจะกั้นเลยไม่ให้ไม่ให้กั้นถนนให้รถไฟรอเนี่ยใกล้ๆนะยมราชเนี่ยครับ
อ๋อ เหรอฮะ
ตรงนี้แหละครับคือรถไฟเนี่ยเสียเวลาตรงนี้ไปแล้วประมาณสิบนาที
เออ เพื่อรอการ
เพื่อรอการจราจร
ระบายรถยนต์
ใช่ครับ
อ๋องี้เป็นต้น
อืมจนถึงขนาดว่าต้องมีตำรวจนครบาลเนี่ยเขาขอมาเลยว่าห้ามรถสินค้าวิ่งเข้าเขตกรุงเทพช่วงเวลา peak hour ก็คือช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงรถเยอะๆเนี่ยเขาจะขอเลยว่ารถสินค้าอย่าวิ่งได้ไหม
อ่า ฮะ หมายถึงรถรถไฟขบวนสินค้า
ใช่ซึ่งมันจะพวกรถน้ำมันเยอะรถน้ำมันเนี่ยเขาจะให้วิ่งแต่ว่าขบวนอื่นเนี่ยเขาขอเลยว่าอย่าวิ่งได้ไหม <laughs> ตำรวจขอมาเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ ข้อมูลต่างๆนี้เหล่านี้เป็นต้นซึ่งมันเป็นปัญหาที่มีอยู่จริง
คือปัญหามีอยู่จริงผมก็ผมก็ดูมาตลอดว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างคือพอเราเริ่มมาอยู่ลึกๆเริ่มรู้จักกับคนรถไฟเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆอย่างผู้บริหารรถไฟหลายท่านก็ก็พอจะได้สนทนาบ้าง
อืม อ่า ฮะ
ก็จะพอทราบว่าปัญหาจริงของรถไฟคืออะไรผมก็ตั้งคำถามเนี้ยอย่างที่ เพื่อนๆผมหรือว่าใครก็ตามมาถามเนี่ยผมก็บางทีก็เอาไปถามต่อถึงผู้ใหญ่ว่าเออท่านมันมีปัญหาอะไรยังไงอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เออ เออมันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันเกิดขึ้นได้ไง คนรถไฟเนี่ยก็คือพูดมาอธิบายได้เคลียร์เคลียร์มันเกิดอะไรบ้างบางทีปัจจัยไม่ได้เกิดจากรถไฟอย่างเดียวปัจจัยมันเกิดจาก
เออ ฮะ
environment ภายนอกด้วย
ทำไมถึงสนใจรถไฟถึงขั้นมาทำเว็บไซต์ทำชุมชนคนรักรถไฟเนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไง
มัน เอาไปจนเริ่มมาสักประมาณสักปีสักสี่ห้าสี่หกช่วงอินเทอร์เน็ตกำลังเริ่มบูมบูมอะครับก็เริ่มมาคุยกันเอ๊ะเฮ้ยมันมีคนแบบเราด้วยเหรอเริ่มรู้จักผ่านตังช่วงนั้นจะเป็นเอ่อ เอ็ม เอส เอ็น
ฮะ
สมัยนั้นก็เริ่มคุยกันมีคนเริ่มบ้าแบบเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มไปมาไปมาก็จนมารวมเป็นกลุ่มได้ แล้วก็หลักๆเลยคือก็คือคุยเรื่องรถไฟ กับนัดกันไปเที่ยว
อ่า
คือเที่ยวโดยโดยส่วนใหญ่ก็คือเที่ยวทางรถไฟเป็นหลัก
ฮะ
คือรถไฟมันจะเป็นเสน่ห์อย่างว่า
ทำไม
ข้างบ้านถ้าเวลาถนนวิ่งไปเนี่ย ข้างทางส่วนใหญ่เป็นบ้านปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยมันจะไม่มีแต่ถ้ารถไฟเนี่ยพอออกนอกเมืองปุ๊บป่าทุ่งมองได้สุดสายตา
อืม
มันมันมันจะเป็นอารมณ์อีกหนึ่งแบบเลยที่ที่ที่ผมว่านั่งรถยนต์หรือนั่งรถทัวร์หรือการเดินทางที่อื่นมันมันหาไม่ได้
ฮะ แล้วพอมาทำงานตรงนี้ปุ๊บ เราได้ทั้งข้อมูลได้ทั้งปัญหาที่สะท้อนมาจากคนที่เจอเรื่องรถไฟเนี่ย
อืม
ความรู้สึกของเราที่มีต่อรถไฟเนี่ยเรามีความหวังว่าจะเห็นรถไฟก้าวหน้าไปกว่านี้หรือพัฒนาไปกว่านี้ยังไงไหม
อืม ตรงนี้เนี่ยผมผมเห็นแผนแม่บทอะไรมาเยอะ ผมก็รู้สึกว่าที่ รัฐบาลทุกรัฐบาล ไม่ว่าจะของพรรคไหนนะครับทำมาเนี่ยผมรู้สึกว่าแผนแม่บทเนี่ยเขาเดินมาค่อนข้างจะมีระบบระเบียบจนถึงมาตอนนี้นะปัจจุบันที่คสชมาผมก็รู้สึกว่าโอเคเขาต้องการพัฒนารถไฟจริงๆไม่ไม่ใช่ว่าเห็นรถไฟเป็นเพียง
ฮะ อืม
เศษเหล็กวิ่งได้ที่ใครเขาพูดกัน เรารู้สึกว่าเออเขา มีแผนพัฒนารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเออเรามีความหวังกับรถไฟแล้วนะเราเราไม่ได้ลบเราลบคำสบประมาทของคนได้ ถึงไม่ช่างก็ถึงไม่ช่างอาจจะเริ่มหมดไปอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อแล้วว่าบ้าจริงๆเรื่องรถไฟเนี่ยลุ่มหลงเอางี้ดีกว่าลุ่มหลง
ครับ
ความลุ่มหลงตรงนี้เนี่ย มันครั้งแรกที่เรานั่งรถไฟเนี่ยจำความรู้สึกได้ไหมมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นไหม
ครั้งแรกที่นั่งไม่ได้นั่งไกลเลยครับนั่งจากสำเสนไปดอนเมืองผมจำได้เลย
สักกี่ขวบแล้วนะครับ
ตอนนั้นสี่ขวบ
สี่ขวบเอง
ใช่คือคือพ่อเริ่มเห็นแววหรือไงก็ไม่ทราบแกก็เหมือนกับ
อืม
เออ คือบ้านอยู่พื้นเพอยู่กรุงเทพหมด
ครับ
แต่คือเขาเห็นแววอะไรไม่รู้เขาเลยพาเราไปนั่งรถไฟจากแค่สามเสนไปดอนเมืองเนี่ย และทางสิบกิโลเนี่ย
เออ จำความรู้สึกได้ไหมตอนนั้นเป็นไง
จำได้เราเราชอบเราหลงเลย เราหลงไหลแล้วเอ๊ะทำไมมันมีอะไรแบบนี้ด้วยแบบเอ๊ะเราไม่เคยเราเห็นแต่ในทีวีพอเรามานั่งแล้วมัน เออถึงถึงแม้ตอนนั้นสี่ขวบเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วเราก็ยังจะจำได้ว่าณบรรยากาศณวันนั้นเป็นยังไง
อ่า
อืม
พอมาถึง ช่วงเป็นหนุ่มจนถึงวันนี้ ความรู้สึกเวลาได้ขึ้นรถไฟมันเปลี่ยนจากเดิมไหมฮะ
มันตื้นตันอะไรหรือว่ารู้สึกดีไงมันไม่เปลี่ยนครับคือมันยังรู้สึกดีเหมือนเดิมดีเหมือนที่ว่าแม้แต่เราไม่มีเวลาขึ้นรถไฟเราได้มานั่งดูรถไฟเราได้มาเอ่อเห็นรถไฟวิ่งหรือว่าได้พูดคุยกับคนหรือกับเพื่อนฝูงที่ ชอบรถไฟเหมือนกันเนี่ยเรารู้สึกดีว่าเออ บางครั้งเราก็ได้แลกเปลี่ยนมีคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วคุณมาชอบตรงนี้ยังไงผมบอกว่าผมพูดเป็นคำพูดไม่ได้แต่ขอให้คุณดูแววตาผมแล้วกันเวลาพูดถึงรถไฟเนี่ยผมจะรู้สึกยังไง
ในฐานะของคนที่รักรถไฟไทยเนี่ย
ครับ
เจ็บปวดที่สุดเมื่อ เอ่อได้ยินคนพูดถึงรถไฟหรือว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับรถไฟที่ผ่านมา
ทุกเรื่องอะครับ
ที่รู้สึกเจ็บปวด
ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะคดีอะไรไม่ว่าจะรถไฟตกรางหรือไม่ว่าคนจะ เอ่อมีคดีเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตผมจะรู้สึกเจ็บปวดหมดผมรู้สึกว่าสิ่งที่ สมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลรัชกาลที่ห้าท่านทรงพระราชทานไว้ให้ตรงนี้พระราชทานไว้ให้อย่างดีแต่ทำไมคนที่ มีหน้าที่ที่ทำหรือว่ามีหน้าที่บำรุงรักษาบางครั้ง เอ่ ผมไม่อยากใช้คำพูดนี้เลยคือเหมือนกับว่ามัน มันสิ่งที่ท่านพระราชทานมันอยู่แล้วทำไมเราไม่รักษามันให้ดี
ครับ
ครับ
ครับในความในสายตาของคนจำนวนไม่น้อยมองเข้ามาจากข้างนอกมองมาที่รถไฟรู้สึกเหมือนกับว่า มันเป็นภาระของประเทศหรือเปล่าเนี่ยหนี้สินล้นพ้นแสนกว่าล้านแล้วจะใช้หนี้ยังไงจะไปต่อยังไง
ถ้ามีคนถามผมนี้ผมจะถามเขากลับแล้วคุณรู้ไหมว่ารถไฟเคยได้งบหรือเปล่า
อืม
ผมจะบอกเลยว่าตั้งแต่กี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลเคยใส่ใจรถไฟไหม ผมจะถามเขาอย่างนี้ตลอดแล้วคุณเคยรู้ไหมว่าทางรถไฟที่สร้างอ่ะ เขาไม่ได้มีกรมทางหลวง การรถไฟสร้างเองเงินก็เงินรถไฟเองแต่ทำไมคุณวิ่งรถทัวร์วิ่งอะไรอย่างเงี้ยถนนรัฐบาลสร้างให้ ก็จะมีคำถามเนี่ยผมก็จะถามกับเขาตลอดว่าโอเคคุณลองคิดดูว่างบรถไฟหาเองหมดวิ่งเองซ่อมเองค่าโดยสารก็เก็บถูกไม่ได้ขึ้นมาเป็นสิบปี
อ่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปดูที่สภาพปัญหาที่มีอยู่เนี่ยดูที่มาด้วย
ดูที่มา
อ่า
ผมพยายามจะคุยให้เขาถึงที่มาผมจะพยายามบอกว่า สื่อเสนอแค่นี้ใช่ไหมผมก็จะอธิบายลึกจากสื่อเข้าไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงแบบเป็นแบบนี้แล้วทำไมสื่อถึงเจาะประเด็นแค่นี้เพราะอะไรเพราะเขาขายข่าวได้
ครับ อ่า
อะไรเงี้ย
ฮะแล้วศักยภาพของรถไฟที่มีอยู่นี่มีอยู่มากมายเลย
ตอนนี้มีมากครับมีมากเพียงแต่ว่ามีมากด้วยแล้วก็ขาดด้วย
อืม
คือขาดอะไรอย่างว่าตอนนี้ถ้าถ้าถ้าเราพูดถึงเด็กๆเมื่อก่อนขบวนรถเราวิ่งเยอะกว่านี้
ฮะ
เออแต่ต้องจากว่าเราขาดเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรคือเรารู้ว่าเอ๊ะเขาขาดเรื่องงบซ่อมเงินซื้ออะไรก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไปมาจากรถที่วิ่ง
ฮะ
เป็นร้อยร้อยขบวนหรือเป็นสามสี่ร้อยขบวนตอนนี้เหลือประมาณสองร้อยกว่าขบวนต่อวัน
เพราะฉะนั้นโอกาสที่รถไฟเราจะกลับมาสู่ยุครุ่งเรืองยุคทองเนี่ย
ครับ
คือเป็นเหมือนกับสร้างประวัติศาสตร์ใหม่อ่ะ
ครับ
มีความเป็นไปได้สูง
เป็นไปได้ครับ
อ่าคนจะกลับมาใช้อีก
ถ้าถ้า ถ้ารัฐบาลใส่ใจถ้าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองสนใจ
อืม ครับ
ว่องกลับมาได้
อืมแล้วเสน่ห์มันจะหายไปไหม
อืม ไม่หายหรอกครับ ผมว่ายังไงอย่างอย่างเมืองนอกก็พัฒนาไปไกลขนาดไหนถ้าดูตามโทรทัศน์ได้เขาก็ยังบรรยากาศเป็นทุ่งเป็นป่าเป็นภูเขาเหมือนเดิม
อ่า
อืมอย่างญี่ปุ่นเนี่ยชัดเลยเขาก็ไม่ได้ว่ามีทางรถไฟแล้วมันจะทำให้บรรยากาศการนั่งรถไฟหายไป
ฮะ
ไม่ไม่ครับ
ครับ
ผมก็ยังเหมือนเดิม
แล้วก็นี่คือศักยภาพของการรถไฟที่มีอยู่และถ้าเกิดพัฒนาศักยภาพนี้ มันไม่ใช่แค่โอกาสของลูกค้าที่ใช้รถไฟในปัจจุบันเท่านั้น มันคือโอกาสในการพัฒนาของประเทศเลย
ใช่ครับ
การขนส่งการเดินทางการท่องเที่ยวอะไร ยกระดับขึ้นมาหมด
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่คุยกันที่หัวลำโพงบรรยากาศที่นี่เป็นบรรยากาศซึ่งเหมือนหรือต่างจากเดิมแค่ไหน
ครับผม วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างน้อยปกตินี่ถ้าถ้าถ้าเยอะเนี่ยจะนั่งกันเยอะเลย
เหรอฮะ
ใช่ครับยิ่งเฉพาะคนคนช่วงกลับบ้านช่วงเข้าพรรษาเนี่ยช่วงเทศกาลเนี่ยเราจะมายืนคุยอย่างนี้ไม่ได้ครับเขาจะว่าเลยว่า เนี่ยเขานั่งกันอยู่เต็มเราก็จะอายเขาแต่วันนี้คือมันมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปมากเราอยากให้คน ให้คนไทยอะครับลองมองรถไฟดูบ้างว่าถ้าลองนึกถึงย้อนไปสักสิบหรือยี่สิบปีก่อน
ครับ
แล้วมามองตอนนี้ท่านจะรู้ว่าอะไรมันเปลี่ยนไปบ้างท่านอย่าไปมองเพียงแต่ว่ารถไฟมันเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
รถไฟมันล่าช้าหรือรถไฟมันไม่มีศักยภาพถ้าเรามาดูลึกๆอย่างที่พวกผมเห็นเนี่ยท่านจะรู้ว่ารถไฟมีศักยภาพขนาดไหน
ครับ
คนรถไฟตั้งใจทำงานกันขนาดไหน คือถ้าถ้าทุกคนเห็นว่ารถไฟศักยภาพเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณยังสามารถ operate ให้รถไฟวิ่งได้จนทุกวันนี้ผมเลย คนรถไฟเยี่ยมมาก
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่คือเส้นทางชีวิตของรถไฟไทยนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีที่ผ่านมามีคนจำนวนมากได้มาเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางชีวิตของรถไฟ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ขนสินค้าขึ้นรถไฟมีคนจำนวนไม่น้อยที่เอาชีวิตตัวเองขึ้นมาอยู่บนรถไฟขบวนต่างๆแล้วพาตัวเองไปสู่อนาคตที่ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นวิศวกรเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นนักท่องเที่ยวเป็นนักศึกษา มาถึงวันนี้รถไฟต้องมีชีวิตต่อไป และทุกคนฝากความหวังไว้หวังจะเห็นรถไฟในอนาคตดีกว่านี้ และณพศนี้คือโอกาสสำคัญที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของรถไฟไทย จากความหวัง จากความฝันเราสามารถทำให้เป็นจริงได้ด้วยการมีส่วนร่วม และการผลักดันร่วมกันของเราทุกคนนะครับอย่าให้โอกาสนี้ ผ่านไปเฉยๆอย่าให้ความฝันที่จะเห็นรถไฟไทยดีกว่านี้ กลายเป็นหยุดอยู่ตรงเป็นเพียงแค่ความฝัน ช่วยกันผลักดันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีของรถไฟเป็นจุดเริ่มต้นนับหนึ่งสู่ยุคใหม่ของรถไฟไทย วันนี้สวัสดีครับ